อะแฮมอะแฮมบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าโชเหยาเอ๋อ ก็นั่นแหละ พวกเขาคิดว่าข้าเสินหลางผู้นี้มีโชเหยาเอ๋ออยู่แล้ว จึงไม่กล้าส่งหญิงสาวมา เพราะกลัวว่านางปีศาจสาวผู้นี้จะสังหารพวกเขา อันนี้จ้าพวกเจ้าทุกคนควรจะเกรงขามข้าสิ ข้าจะจัดการกับนางปีศาจสาวนี่ยังไงดีนะ มีลูกในท้องแล้วจะไม่เป็นอะไรอย่างนั้นหรือ คิดมากน่าเจ้าไม่เคยไปแถวโคมแดงแบบนั้นหรือไง น้องสาวข้าอยู่ที่นี่เราควรจะพูดถึงเรื่องนี้จริงๆงั้นหรือ ประมาณว่าเราเคยไปที่นั่นมาก่อน ก็เหมือนกับสถานการณ์ระหว่างโชเยาเอ๋อกับข้า เหมือนกับไปโคมแดงนั่นแหละ ถ้าท่านหมายถึงนางเป็นสาวในหอโคมแดงและท่านก็เป็นผู้มีพระคุณงั้นหรือ ไม่หรอกตรงกันข้ามเลย ข้ากวงตงถือได้ว่าเป็นคนรอบรู้และเก่งกาจในการสนทนา แต่ถึงอย่างนั้นก็แทบจะแย่ อย่างไรก็ตามข้าควรภูมิใจที่นักรบผู้อยู่ยงคงกระพันเช่นนางถวายตัวให้ข้างั้นหรือ ข้ายังมีเรื่องยุ่งที่ต้องทำดังนั้นข้าขอตัวลา ได้เจ้าคงยุ่งมาก เฮ้อ มันไม่สุภาพเลยที่ต้องบอกลากระทันหันแบบนี้ แต่ถ้านายท่านเซินพูดอะไรที่น่าอายกว่านั้นแล้วก็จะไม่แย่ภายหลังงั้นหรือ เขาจะไม่โทษข้าผู้นี้หรอกนะ น่าเสียดายที่น้องสาวคนนี้น่าเกลียดเกินไป ไม่เช่นนั้นคงจะง่ายมากที่จะกินดองกับนายท่านเซิน เขาเป็นคนขี้โกหกจอมวางแผน แต่เขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม ดี ถ้าเจ้าคิดว่าข้าน่าเกลียดก็ไปถามท่านพ่อท่านแม่ดูสิ มามาเจ้ามาช่วยข้าทาสีผนังหน่อยสิ ทาสีผนังงั้นหรือ ทำไมต้องทาสีผนังด้วย ห้องอ่านหนังสือภายในปราสาท ดีๆ กำแพงใหญ่กว่าเดิมมาก มันสามารถบรรจุชื่อศัตรูได้มากมายเลยทีเดียว ไม่พรุ่งนี้หรือมะรืนจางฉงก็จะมาเจรจา และการต่อสู้ระหว่างตระกูลจินและนายอำเภอจางฉงก็จะสิ้นสุดลง การเจรจาจะตัดสินผู้ชนะและผู้แพ้ จากนั้นจะเป็นเกมการเมืองระหว่างเรากับกษัตริย์ ข้าไม่รู้ว่าจะต้องฆ่าไปกี่คน แต่พอคิดดูแล้วศัตรูของข้าก็ตายไปเยอะเหมือนกัน นายท่านข้าทาสีผนังเสร็จแล้ว ดี ต่อไปจะเขียนชื่อใครดีนะ กษัตริย์ เจ้าชายสาม เจ้าชายสี่ ไม่ไม่ คนเหล่านี้เขียนไม่ได้ ตระกูลซูขุนนางเจิ้นหยวน ตระกูลเซี่ย ของขุนนางวูอันโพสองตระกูลนี้เป็นเป้าหมายต่อไปสำหรับการแก้แค้น ตระกูลเซี่ยได้รับความช่วยเหลือจากตระกูลจิน แต่พวกเขาทรยศต่อขุนนางจินอยู่เมื่อ 20 ปีที่แล้ว มีการยกเลิกการมั่นหมายและบังคับให้เราชดใช้ เมื่อตระกูลซูยกเลิกการมั่นหมาย และก็ไปให้การช่วยเหลือกับตระกูลถัง พวกเขาสมควรตายทั้งหมด ข้าควรจะแก้แค้นตระกูลไหนก่อนดีนะ ตระกูลซูหรือตระกูลเซี่ยก่อนดี นายท่านขอรับ โชเหยาเอ๋อกำลังจะไปแล้วขอรับ บนถนนเมืองขวางเฉา นั่นมันปีศาจเจ้าทะเลวิ่งเร็วเข้า ข้าต้องไปแล้วสินะ ในที่สุดก็ออกไปจากที่นี่ได้สักที ในที่สุดข้าก็จะได้เจอคนคนนั้นเจ้าของเสียงนั่น เมื่อโชเหยาเอ๋ออายุ8 ขวบ นางกำลังลอยอยู่บนทะเล และความทรงจำทั้งหมดของนางก่อนหน้านั้นก็หายไป ความทรงจำเดียวคือเสียงผู้หญิงดังก้องอยู่ในหัวของนาง แม้ว่าจะเป็นเพียงเสียงที่เข้าใจยาก แต่เจ้าของเสียงนี้ก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของโชเหยาเอ๋อ หนูน้อยมีคนกลุ่มหนึ่งอยู่อีกฟากทะเล พวกเขาจะช่วยเจ้า ท่าเรือหนูโจ ทางที่ดีข้าควรหาที่อยู่ใหม่หลังจากผ่านไป8 เดือนข้าควรจะหยุดพักชั่วคราวเพื่อให้กำเนิดบุตร แล้วออกไปสำรวจโลกกันต่อ เตรียมตัวออกเดินทางได้ รอเดี๋ยว เจ้าจะไปตอนนี้แล้วอย่างนั้นหรือ เส้นหลางเจ้าจะเล่นละครอะไรของเจ้า เจ้าจะให้โชเหยาเอ๋ออยู่ที่นี่งั้นหรือ เจ้าดูถูกนางเกินไปแล้ว นางน่าจะไม่เปลี่ยนแผนของนางมาอยู่กับเจ้าหรอกนะเส้นหลาง จะเป็นยังไงถ้าจางชงกับโชห่าวบุกเข้ามาสังหารข้า ข้าไม่สบายใจหากไม่มีเจ้าอยู่ที่นี่ ทำไมเราไม่ไปเกาะเทียนเฟิงแล้วสังหารพวกเขาก่อนล่ะ อะไรของเจ้าเนี่ย เจ้าก็พูดตรงเกิน ข้าสังหารจางจิ้นเพื่อระบายความโกรธและล้างแค้นให้เซียนเซียน เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยเส้นหลาง โชห่าวและข้ามีความสัมพันธ์ที่ดี ข้าไม่ได้เกลียดเขา แล้วทำไมข้าต้องไปช่วยเจ้าจัดการเขาด้วย มีอะไรจะพูดก็รีบพูดมา จะได้ไม่เสียเวลาข้า ก่อนจะจากไปเจ้าไม่นอนกับข้าสักหน่อยงั้นหรือ เอ๋ จริงๆแล้วข้าไม่กล้าพูดแบบนั้นหรอกนะเฮ้อดูเหมือนว่าข้าจะต้องไปจริงๆแล้วสินะ ถึงเจ้าจะเกลียดข้ายังไงก็รับหนังสือนี่ไปหน่อยนะ ราชาวานรและศึกทลายฟ้า ศึกทลายฟ้าอะไรงั้นหรือ เรื่องราวของอัจฉริยะที่เลิกมั่นหมายกับคู่มั่นแล้วทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาทำลายคู่มั่นและนอนกับเจ้านายของเธอในเวลาต่อมา ไม่เลวน่าสนใจ ฮ่าฮ่าโชเหยาเอ๋อข้ายังเขียนหนังสือ2 เล่มนี้ไม่จบเลย ราชาวานรหาคัมภีร์พระไตรปิฎกเหลืออีก 10,000 คำ และข้าเขียนได้เพียงไม่กี่สิบคำสำหรับศึกทลายฟ้า เมื่อถึงตอนพีคๆข้าก็ตัดจบ นั่นแหละมันจะทำให้เจ้าอยากจะตาย และรู้สึกไม่สบายใจ ฮ่าฮ่าฮ่าแค่คิดถึงเวลานั้นข้าก็มีความสุขแล้ว ดี สุดท้ายเจ้าก็จากไปแล้วสินะ เมื่อเจ้าไปแล้วข้าก็ทิ้งความหวังไว้เจ้า เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะคิดถึงข้า คงอยากจะทุบตีข้าให้ตายสิละไม่ว่า เซียนเซียนมากับข้าสิ โชเหยาเอ๋อเป็นคนที่ข้าเคารพอย่างแท้จริง และเป็นผู้กอบกู้จิตวิญญาณของข้า แต่ว่าจริงๆแล้วข้าอยากจะติดตามโชเหยาเอ๋อจริงๆงั้นหรือ ผู้หญิงที่อยู่รอบๆโชเยาเอ๋อเหมือนเปลือกหอยที่ติดอยู่กับเรือ มันไม่มีตัวตนเลย แต่สำหรับเซินหลางแล้วคนคนนี้มีความจริงใจมากกว่า โชเยาเอ๋อต้องการพาข้าไป เซินหลางเจ้าจะยื้อให้ข้าอยู่ต่อไหม ไม่เช่นนั้นเจ้าก็อยู่ต่อสิ อยู่และเป็นนางสนมของเจ้าอย่างนั้นหรือ เป็นสนมงั้นหรือ จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ ข้าจะทำแบบนั้นกับเจ้าได้ยังไง เซียนเซียนสิ่งที่เรียกว่าการแต่งงานระหว่างชายและหญิงเป็นเพียงการพันธนาการที่มัดเราไว้เท่านั้น ดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เจ้าหมายความว่าเจ้ากลัวจินมู่หลานและไม่กล้ารับข้าเป็นนางสนมของเจ้าสินะ ดังนั้นเจ้าจึงอยากให้ข้าออกไปข้างนอกในฐานะเมียน้อยของเจ้าใช่ไหม ข้าจะอธิบายยังไงดีล่ะเนี่ย แต่เมื่อเจ้าพูดมาเช่นนี้ข้าเส้นหลางดูเหมือนจะเป็นคนเจ้าเล่ห์นะสิ สาวๆไม่ค่อยจะเก็ตเลย อย่าพูดอะไรตรงๆแบบนี้สิ คนฉลาดมักจะไม่มีความสุข เจ้าไม่มีความสุขสินะ